สวัสดีครับทุกท่านครับเมื่อวาน ผมไปเที่ยวงานสมโภชศาลหลักเมืองอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมไปเจอ เขาเรียกว่าจาวตาลนะครับแบบนี้จาวตาลนะครับพี่น้องจาวตาลอันนี้เชื่อมนะครับแบบนี้คือเชื่อมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แบบนี้คือ เป็นจาวตาลที่ยังไม่ได้เชื่อมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองชิมนะครับมาจากอำเภอปรางกู่นะครับ เนื่องจากว่าที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนี่มี ต้นตาลเยอะนะครับก็เป็น ผลพวงของท่านดาบวิชัยที่ปลูกไว้นะครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็เลยมีอาชีพนะครับ ผ่าตาลขายหรือเอามาแปรรูปนะครับนี่เป็นเขาเรียกว่า จาวนะครับเขาเรียกว่าจาวตาลนะครับแบบนี้คือแบบเชื่อมแบบนี้คือแบบแบบไม่ได้เชื่อมนะครับสดๆเลยสีขาวๆเดี๋ยวจะมาลองชิมดูนะครับว่ารสชาติของ จาวตาลเชื่อมนั้นจะเป็นยังไงกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ทุกท่านดูนะครับอันนี้เป็นแบบที่เชื่อมแล้วนะครับอันนี้คือจานเตาเชื่อมเออโอ้ยขออภัย เขาเรียกว่าจาวตาลเชื่อมนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ จาวตาลเชื่อมครับตัวนี้เชื่อมนะครับมาดูกัน อืม รสชาตินะครับมันจะเป็นมันๆแล้วก็หวานๆจากการเชื่อม จาวตาลนะครับพี่น้องครับจาวตาลเชื่อม อืม โอ้ อืม รสชาติเยี่ยมมากครับจาวตาลเชื่อม อร่อยเด็ด อือหือเอ้า ทีนี้มาลองจาวตาล แบบที่ไม่ได้เชื่อมนะครับสีขาวๆ อืม อืม มันก็จะเป็น อร่อยไปอีกแบบนะครับพี่น้องครับ อืม ถ้าให้ผมเลือกนะครับ ผมเลือกแบบเชื่อมดีกว่าเพราะว่า มันจะได้รสชาติ หวานหวานมันๆแล้วก็อร่อยนี่ครับตัวนี้เชื่อมแล้ว อร่อยเด็ดครับลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ